สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฮันนาและไวกิ้งนะคะใน Cottage Living ค่ะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 12 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะไวกิ้งตื่นแล้วนะพี่เอมี่กำลังจะให้ไวกิ้งมาทำอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารที่ทำให้พี่เอมี่ตื่นเต้นตะการตามาก ไข่ทองคำคนกับเบคอน คือเราต้องมีไข่ทองคำ1ใบนะคะ แล้วก็ไข่ธรรมดา2ใบถึงทำขนาดครอบครัว4ที่ได้นะคะ ถ้ามีอย่างละใบเนี่ย มันทำได้แค่จานเดียว ซึ่งพี่เอมี่คิดว่ามันไม่คุ้มนะ เราทำแบบนี้มันจะคุ้มกว่านะคะ ขนาด4ที่เลยค่ะ โอเค วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งวันนี้จะต้องมีการประกวดวัวด้วย ต้องเอาพี่วัวไปประกวดนะคะ ก็พี่เอมี่นะคะ ได้ให้ฮันน่านะ เขาไปซื้อชุดสำหรับพี่วัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแต่งตัวให้เขาไปประกวดด้วยค่ะ ตอนแรกอาจจะเอาขนลามะไปให้คุณไมเคิลเนี่ยเขาสร้างเป็นชุดให้ แต่มันขาดนะ มันไม่พออ่ะ มันต้องมีแบบสีนู้นสีนี้อีกนะคะ เรายังมีน้อยอยู่อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไว้ประกวดคราวหน้าค่อยแบบเอาชุดที่เราสร้างนะคะ คราวนี้เอาชุดที่ซื้อไปก่อนละกันนะคะ โอเค ฮันน่าตื่นได้แล้วนะ ลงมาเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะได้กินอาหารเช้านะ โอเค นี่ ดูสิ นี่ไง โห คุณภาพดีเยี่ยมด้วยนะคะ นี่ไงไวกิ้งเขากินเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิ ตัวเขาอะวิบวับวิบวับขึ้นมาทันทีเลยอะ คือพี่เอมี่ไม่รู้นะว่าไอ้ตรงตัววิบวับเนี่ยมันจะส่งผลอะไรให้กับไวกิ้งกับฮันน่านะ แต่พี่เอมี่ว่ามันสวยดีอะ <laughs> คือเขาไม่บอกด้วยนะคะว่าข้อดีของไข่ทองคำอะมีอะไรอะ โอเค ตอนนี้ฮันน่ามากินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่าฮันน่าจะวิบวับหรือเปล่านะ โอเค ฮันน่ากินเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิเห็นไหมเหมือนกันเลย วิบวับเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ฮันน่าก็เอาจานไปล้างแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าฝูงนกป่าอยากให้ของขวัญฮันน่าอีกแล้ว ให้อะไรมาเอ่ย พี่เอมี่ขอดูหน่อย ให้อะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยวก่อน ไม่รู้เลยว่าเขาให้อะไรนะคะ หรือว่ามันยังไม่ขึ้น น่าจะเป็นปุ๋ยนะ โอเค พี่เอมี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาให้อะไรมา แต่ว่าเราจะต้องให้ของขวัญเขาตอบแทนด้วยนะคะ โอเค ค้นพบความชอบด้านของขวัญเหมือนเดิม
Lim,
อยากได้อะไรจ้าวันนี้
Saquinario.
อยากกินอาหารหรอ ไม่อยาก ไม่ชอบนะคะ ดูซิว่าเราจะให้อะไรเขาอะ ถ้างั้นเราให้ ให้ไข่แล้วกันนะคะ หรือว่าให้เครื่องดื่ม ให้ไข่เรามี โอ้โห เรามีแต่ไข่ทองคำนะ เดี๋ยว ให้ผลิตผลเหรอ โอ้ย นี่ไงผลต้นขยะ เอาไปเลย <laughs> ฮันน่ามาเจอมาจากคุณโซฟีนะคะ หอยทากยักษ์ ผลต้นขยะนะจ๊ะ หุยเขาชอบด้วยนะเนี่ย นึกว่าเขาจะแบบโมโหแล้วนะเนี่ย โห ดีใจนะคะที่เขาชอบนะ โอเค ให้มาเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองหน่อยละกันนะ ต้นนี้ต้นถั่วดำยังเก็บไม่ได้หรอ เก็บเกี่ยวถั่วดำนะคะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้บ้าง แต่ต้นนี้เขายังไม่โตนะ โอเค ไม่เป็นไร นอกจากวันนี้จะพาวัวไปประกวดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปขายของด้วย มาให้ฮันน่ามาแต่งตัวให้พี่วัวเลยดีกว่า พี่วัวมาแต่งตัวกันดีกว่า อุ๊ย แต่ก่อนแต่งตัวคงต้องทำความสะอาดก่อนแล้วแหละ <laughs> ทำความสะอาดให้วัวสีน้ำตาล อ่ะ เนื้อตัวมอมแมมมากเลยนะคะ วิธีแต่งตัวก็คือยังไงล่ะ เดี๋ยว ทำยังไงอ่ะ เอาละค่ะ ทำไม่ได้ หรือว่าลากไปเลย ไม่ได้อ่ะ แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ ใส่ได้สิ เดี๋ยวก่อน นี่ไงปะโถ แต่งตัวให้วัวสีน้ำตาลนะคะ โอเค เราใส่ชุดไหนเขาดี ใส่ชุดสีเขียวดีกว่าเนาะ โอเค อ่ะ มา เอ้ย พี่วัวเจ็บเหรอ ว้าว โอ้โห อย่างเท่ แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันแบบชุดผู้ชายนะเนี่ย เขาเป็นแม่วัวนะ <laughs> โอเค ต่อไปพี่วัวสีดำมั่ง มาเรียกพี่วัวมา ดูซิว่าตัวนี้สกปรกหรือเปล่า สกปรกเหมือนกันเลย โอเค ทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วยัง แต่งตัวเลยจ้า นี่ไง โอ้โห สีสัน แต่ว่าพี่เอมี่มีความรู้สึกว่าคือเขาแบบ เขาจะร้อนไหมอะ เราสามารถสมมติว่าถ้าเราเบื่อแล้วเรา ถอดชุดให้เขาได้ไหมอะ เฮ้ย ถอดไม่ได้หรอ อ๋อ ตอนนี้พี่วัวกำลังจะเข้าไปเราเลยไม่รู้ว่าถอดได้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ฮันน่ามาเก็บไข่หน่อยค่ะ อยากรู้ว่าเขาจะได้แบบไข่เพิ่มไหมอะ ตอนนี้มีอยู่2ใบเองนะ ได้ไข่สีทองเพิ่มมา2ใบค่ะ แล้วก็ไข่ธรรมดาใบหนึ่งนะคะ โอเค ดีมากเลย <laughs> ไข่นี้ฟักได้ไหม ฟักไม่ได้นะคะ อ่ะ มาเล้านี้มั่ง เล้านี้นะคะ ได้ไข่สีทองเพิ่มมาใบหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ได้ไข่ฟักได้มาด้วย ให้แม่ไก่ฟักเลยแล้วกันนะคะ อันนี้นะ อ้าว ทำไมไปไว้เล้านั้นล่ะ โธ่ฮันน่า เธอไม่ไว้เล้านั้นล่ะจ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก่อน ฮันน่าอย่าเพิ่งไป ตัวนี้เจ้ากุ๊กกิ๊กเปล่า นี่ไง เจ้ากุ๊กกิ๊กหิวโหย ให้อาหารมันหน่อย ให้ขนมงานเลี้ยง นี่ไงป่ะ ให้ขนมพิเศษมันหน่อยนะคะ มันหิว
Are you free?
กุ๊กกิ๊กหิวแล้วจ้า เอาขนมไปเลย
Barb.
กินแล้วจะได้สดชื่นนะ แล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอนะคะ นี่ไง หลับอยู่เหมือนกันนะคะ มีความสุขหรือเปล่า ดูหน่อยสิ โอ้ย คนนี้มีความสุขนะคะ ไม่เป็นไรนะ และนี่ล่ะ อุ้ย หวาดกลัวจิ้งจอก ไม่มีความสุข โอ้โห น่าสงสารนะคะ ดูสิว่า ให้ขนมงานเลี้ยงสัตว์นะ ตัวนี้ตัวอะไร วัยชราแล้ว โอ้โห ใกล้ตายแล้วว่า งั้นเราให้ขนมอาหารธรรมดาได้ไหมอะ <laughs> ไหนๆมันก็นะจะตายแล้วนะ เราก็ให้อาหารมันดีๆหน่อยนะคะ โอเค ให้ขนมงานเลี้ยงสัตว์แล้วกัน สงสารมัน อุ้ยตอนนี้เที่ยงแล้วนะ เที่ยงครึ่งแล้วนะ ฮันน่า เดี๋ยวเธอต้องเตรียมตัวไปงานนะจ๊ะ
Maybe high.
ดูสิ สุนัขจิ้งจอกมาอีกแล้วว่า เบื่อมากเลยอะ คือเราจะต้องล็อกประตูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวให้ฮันน่าไปเก็บน้ำผึ้งหน่อยไหม เราเสียโอกาสนะ ถ้าเราไม่เก็บน้ำผึ้งทุกวันนะคะ คือมันไม่สะสมให้นะ <laughs> โอเค ไป ก็เดี๋ยวฮันน่าเก็บน้ำผึ้งอะไรเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตัวไปงานเลยจ้า ตอนนี้นะคะ ฮันน่ากับไวกิ้งมาถึงที่งานประกวดแล้วค่ะ งานเริ่มหรือยังเอ่ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม งานยังไม่เริ่มนะจ๊ะ น่าจะเริ่มบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ โอเค งั้นมาขายของก่อนมา ป้าหนูมีของมาขายนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ขนลามะคงยังไม่ขายนะคะ เก็บไว้ก่อน คัสตาร์ดแน่นอนนะคะ แล้วก็นมขายไปสัก ไข่ทองคำก็ไม่ขายนะ อ๋อ มะเขือดอง อุ้ย มะเขือดองมีตั้ง7กระปุก ขายไปเลย ฟักทองยักษ์ขายไปเลยเนาะ โอเค ถั่วเหลืองขายไปสักหน่อยไหมอะ ไม่ขายดีกว่า เพราะมันแค่7เหรียญเอง โอเค ขาย15รายการนะคะ 917เหรียญค่ะ เย้ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ให้ไวกิ้งขายร้านนี้ค่ะ วันนี้ไม่เจอป้าจอมโหดนะคะ มาไวกิ้งขายของเลยจ้า ไวกิ้งก็มีของขายนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ ไวกิ้งขายอะไรได้บ้าง ขนลามะนะคะ พี่เอมี่จะให้ไวกิ้งขายไปเลยนะ เพราะว่าให้ฮันน่าเป็นคนเก็บคนเดียวพอนะคะ นมขวด ขายไปสัก3ขวดละกัน ส่วนน้ำเชื่อมช็อกโกแลตไม่ขายนะ ยังไม่ขาย แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ก็ยังไม่ขายนะ เพราะว่าเราจะทำไอ้เนี่ย เราจะทำขนมสัตว์อะ โอเค เฮ้ย ไข่ทองคำที่ไวกิ้งมีด้วยเหรอ มีนะ โอเค ไม่เป็นไร ขายแค่ 15 รายการพอนะคะ 426 เหรียญ เย้ เรียบร้อยค่ะ โอเค ตอนนี้งานเริ่มแล้วนะคะ มาจับจองที่เลยจ้า อ้าว เดี๋ยวก่อน ยังไงล่ะ อ๋อ <laughs> มันยังขึ้นไม่หมด <laughs> แล้วประกวดวัวทำไงล่ะ ไหนล่ะ ที่ประกวดวัวอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ นี่ส่งนมเข้าประกวด เออ ใช่ พี่เอมี่ลืมไป เขาต้องส่งนมเข้าประกวดด้วย โอเค ให้ฮันน่ากับไวกิ้งนะคะ เขาส่งทั้งคู่เลยนะ เพราะมีนมอยู่อะ มา ฮันน่าเธอวางนมเลยสิ เออ เอ้า เดี๋ยวก่อน ทำไมนมฮันน่าเป็นแก้วล่ะ แย่มาก <laughs> เดี๋ยวแล้วของไวกิ้งอะ คุณภาพปกติ โอ้ย จะชนะหรือเปล่า แล้ววัวล่ะ วัวทำยังไง อ๋อ พี่เอมี่ว่าน่าจะกดที่คอกนะคะ ใช่ใช่ โถ ฉันมองไม่เห็นคอกเลยเนี่ย โอเค ให้ฮันน่าส่งพี่วัวเข้าประกวดเลยนะคะ วัวสีน้ำตาลนะ ไวกิ้งก็ส่งวัวสีดำลายจุดเข้าไปนะคะ เรียบร้อย ก็ลุ้นกันค่ะ คราวนี้ก็ลุ้นแล้วว่าใครจะชนะนะคะ พี่วัว โอ๊ย ทำไมล่ะ พี่วัวเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราให้ขนมพี่วัวหน่อยไหม พี่วัวรู้สึกจะไม่ชอบนะคะ อ๋อ พี่วัวคนนี้มีชื่อด้วยนะ ชื่อบูเบล เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เดี๋ยว เอ้ย พี่วัวไม่ชอบแน่เลยอ่ะ เอ้ย มีให้ติปด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไงให้นมเสริมสุขภาพ โอเค งั้นให้นมพี่วัวหน่อย ฮันน่า พี่วัวเขาอารมณ์ไม่ดีนะเธอ เอ้า <laughs> ให้แบบนี้เหรอ
Samulian.
ให้แบบนี้เหรอ <laughs> เออ เขาชอบนะเนี่ย โห ตลกอะ <laughs> ไหนลองแบบไอ้นี่อีกทีสิ มา ลองเข้าใกล้อีกทีสิว่าคราวนี้เขาจะโกรธไหม อย่าโกรธนะพี่วัว พี่วัวไม่โกรธแล้วค่ะ โอเค ดีใจนะคะ โอเค ต้องให้มันอารมณ์ดีอ่ะ เพราะว่าเราส่งเขาเข้าประกวดเนาะ โอเค งั้นให้ไวกิ้งมาดูพี่วัวของเราบ้างตัวนี้ ไหนเขามีชื่อไหม อ๋อ ชื่อมิลเชค ตัวนี้ชื่อมิลเชค โอเค เราไม่เปลี่ยนชื่อนะคะ ชื่อพี่มิลเชคกับบูเบลนะ ก็น่ารักดีนะ โอเค ให้เขา กอดพี่วัวหน่อย พี่วัวใจเย็นๆนะครับ พี่วัวแบบ โอ้โห พี่วัวสดชื่นนะ ตัวนี้นะ มิลเชคนะ แจ่มใสนะคะ โอเค ดีมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูในงานบ้างดีกว่าค่ะ อุ๊ย มีคนส่งนมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห ของคนนี้ก็คุณภาพปกติเหมือนกัน ก็ปกติเหมือนกันนะ นี่ไงมีวัวมาอีกตัวด้วย ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ มีชื่อไหม โอ้ย เขาก็วัยหนุ่มสาวนะ แต่เขาไม่ได้แต่งตัวมา เราแต่งตัว เรามีสิทธิ์ชนะ <chuckles> มีวัวเข้าประกวดแค่3ตัวเองนะคะ โอเค เรามีสิทธิ์ชนะอยู่แล้ว โอเค พี่เอมี่เจอคุณเทศมนตรีแล้วนะ พี่เอมี่ให้ฮันน่ามาของานคุณเทศมนตรีหน่อยดีกว่า เฮ้ย ติดสินบนกรรมการได้ด้วยหรอ ไม่เอา เราไม่ติดสินบน แต่เรามาช่วยงานเขาดีกว่านะ เผื่อกรรมการจะเห็นใจนะคะ โอ้ย ไม่มีอ่ะ ไม่เอางั้น เอ้ย นี่ไง อ๋อ ชิ้นส่วนอัปเกรดธรรมดานะคะ โอเค ไม่เอาดีกว่า <chuckles> หาเพื่อนบ้านดีกว่า คนไหนที่ นี่ไง คุณ คนส่งของนะคะ จะมีให้เราช่วยเหลือไหมอ่ะ ดูซิว่ามีอะไรมั่ง นี่ไง ขนมสัตว์1ชิ้นนะคะ ชิ้นส่วนอัปเกรดคอกสัตว์ โอ้โห อย่างนี้เราต้องรีบรับงานเลยค่ะ แล้วก็สูตรทำขนมใหม่นะ แล้วก็คูปองของชำนี่พี่เอมี่ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงนะ ใครรู้บ้างช่วยบอกพี่เอมี่หน่อยนะคะ โอเค เรารับงานนี้แล้วกัน
Dolphins Remuda.
ส่งมอบขนลามะ โอ้โห ง่ายมากเลย มอบขนลามะเอาไปเลยนะคะ นี่ไงเรามีอยู่แล้ว เอาไปเลยจ้า ฉันมีอยู่แล้วนะ
Aww.
สบายมาก
Oh.
โอ้โห ถูกใจผมมากเลยครับ
Yibsy.
เรียบร้อยนะคะ ได้เงินมา 90 เหรียญนะคะ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนอัปเกรดเพิ่มมาอีก1ชิ้นเรียบร้อยค่ะ อ้าวเดี๋ยว หมวกไก่มาจากไหนอะ หมวกไก่มาจากไหนอะ เฮ้ย เห็ดมาจากไหนอะ อ๋อ สงสัยเมื่อกี้เขาให้มาด้วย เออ ใช่ เขาให้มาด้วย <chuckles> โอ้ย ฉันก็ตื่นเต้น <chuckles> แบบดีใจอย่างเดียวคือชิ้นส่วนอัปเกรดเนี่ยค่ะ คืออยากได้แค่ชิ้นส่วนอัปเกรด ส่วนอย่างอื่นนะ ก็โอเค ในเมื่อมันได้มาด้วยก็ดีนะคะ โอเค อันอื่นเราไม่ค่อยสนใจ แต่เห็ดนี่น่าสนใจนะ
Pena.
เฮ้ย ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า เขาหน้าบึ้งมากเลยอะ แล้วเขาจะมีงานให้เราหรือเปล่า บอกเคล็ดลับคนโสดไม่เอา ไม่มีนะ คนนี้ไม่มีงานอะไรให้เราทำเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจเขาแล้ว ไปเหอะ เราไปดูคนอื่นดีกว่า ไวกิ้งล่ะ ไวกิ้งไปไหน โอ้โห ไวกิ้งได้ของจากเทศมนตรีอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวเธอครั้งที่2แล้วนะเนี่ย เทศมนตรีให้อะไรมา โอ้โห ให้ผลไม้มาเพียบเลย ตายแล้วเทศมนตรีนี่ชอบไวกิ้งแน่ๆเลยอ่ะ งั้นงี้ว่าให้ไวกิ้งไปของานเทศมนตรีดีกว่า <laughs> ดีไหมมา นี่ไง เผื่อจะได้ชิ้นส่วนอัปเกรดเนี่ย ไวกิ้งไปจีบสาวอีกแล้วว่า คนนี้เขาโสดหรือเปล่า เขาวัยหนุ่มสาว ไวกิ้งนี่ไม่ได้เลยนะ นี่ไงชิ้นส่วนอัปเกรดธรรมดา โอเค ไม่เอา <laughs> โอเค งั้นให้ไวกิ้งคุยกับคนนี้ไปนะคะ เผื่อว่าเขาจะมีงานให้ไวกิ้งทำนะ
Nar
ไม่มีนะคะ
Foya
โอเค
Alphanes
อยากได้งานเพิ่มอ่ะ เพราะว่าอยากได้ชิ้นส่วนอัปเกรดเพิ่มอ่ะ ทำไงดีอ่ะ มีหาซื้อที่ไหนได้บ้างคะ คือ ก็พยายามคุยกับคน อ้าว แนะนำตัวแล้วไปเลย พยายามคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วนะ
Stevie Flina.
หรือว่าไวกิ้งมาคุยกับคนนี้ไหม
Sombra, Punkaru.
คือเขาสามารถให้งานแบบซ้ำกันได้หรือเปล่าไม่รู้อะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ
Sebo.
สวัสดีครับ
Oh, Lambima.
นี่ไงให้ความช่วยเหลือทางด้านธุรกิจนะคะ เขาไม่หันมาคุยกับไวกิ้งเลยนะ เดี๋ยวก่อนไวกิ้งเธอส่งสายตาให้ใครเมื่อกี้เนี่ย
Oh, Gosha.
ดูสิ มีอะไรมั่งนี่ไง ชิ้นส่วนอัปเกรดนะคะ มีด้วย โอเค มี2งานเลยนะคะ ที่ได้ชิ้นส่วน อ๋อ นี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนอัปเกรดธรรมดานะคะ เราต้องเอาชิ้นส่วนอัปเกรดคอกสัตว์นี่ไง อุ้ย2งานเลยอะ เอ๊ะ ทำไม โอเค เรารับ2งานเลย ให้ไวกิ้งรับ2งานเลย โอ้โห งานยาก
Turip Muibar,
เดี๋ยวดูซิว่ามีงานอะไรมั่ง
Laxana Skiparo.
ถ่ายรูปนอกเมือง
Sawubi, Flurky Yuzarza.
<laughs> คุยเรื่องเทศมนตรีกับพนักงานขายของชำ
Yakula Brug,
ให้พายช็อกโกแลต
Playum Saruga, Yasao.
โอ้โห ส่งมอบไข่ขาว เดี๋ยวก่อนนะ ไวกิ้งมีไข่เปล่า ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆทำได้ แต่ตอนนี้คือที่ไวกิ้งเขามีอะไรอยู่นะ อ๋อ คุยก็ได้ค่ะ คุยเรื่อง นี่ไง คุยเรื่องเทศมนตรี นินทาเทศมนตรีเหรอ จะนินทาเทศมนตรีเหรอ เขาว่าผมว่าเขาชอบผมแน่เลยครับ เขาให้ของผมมา2รอบแล้วนะ คือคุยสำเร็จไปแล้วนะคะ ปัก <laughs> เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วเราให้สร้างงานปักคอสติสด้วย โอ้โหไวกิ้งบอกสบายมาก แต่ตอนนี้โอเค
Ah.
งานใกล้จบแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม เพิ่งมาเห็นหุ่นฮันน่านะคะ ว่ารู้สึกเธอ คือเธอก็ทำงานหนักนะในฟาร์มอะหรือว่าฟาร์มเธอนี่แบบของดีไง ทำให้เธอแบบรู้สึกอวบขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องซื้อเครื่องออกกำลังกายให้ฮันน่าแล้วค่ะ โอเคงานยังไม่จบเลยอะแต่ก็ใกล้แล้วอะ
Rena. Galabe.
ฮันน่าอยากเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ คนนี้เขาก็บอกเขาง่วงแล้วเขาอยากกลับแล้วเนี่ย เมื่อไหร่งานจะจบ
Orzep Yaza.
<laughs> พี่เอมี่ว่างานใกล้จะจบแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ผลคะแนนยังไม่ออกมาเลยอะอ้าว งานจบแล้วนี่ไง
Agabu.
มาดูรางวัลกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนกลับบ้านนะ คือเริ่มจากไวกิ้งเลยนะคะ ไวกิ้งเขาได้รางวัลเป็นขนมรสผลไม้1อัน แล้วก็เป็นนม1ขวดนะคะ แล้วก็ได้โบนะคะ น่าจะเป็นโบสีขาวและอันเนี้ย1อันนะคะ ส่วนโบสีเหลืองที่ไวกิ้งได้เนี่ย คือไวกิ้งเขาประกวดวัวได้ที่3นะคะ เย้ แล้วก็เขาก็ได้ขนมเปี่ยมเสน่ห์1อันนะคะ แล้วก็ได้ ริบบิ้นที่แบบว่าสำหรับผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ1อันนะคะ เป็นธรรมเนียมนะคะ ริบบิ้นสีขาวเนี่ยน่าจะได้ทุกคนนะคะ โอเค ส่วนฮันน่าได้อะไรอ่ะ ได้ที่3เหมือนกันสำหรับการประกวดอะไรอ่ะ ประกวดวัว ทำไมได้ที่3เท่ากันล่ะ <laughs> ได้ริบบิ้นสีทองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ลูกแพร1ผลนะคะ แล้วก็ได้ผลต้นขยะอีกแล้ว <laughs> โอเค ส่วนการประกวดนมนะคะ ฮันน่าเขาไม่ได้คะแนนนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือนมของฮันน่ารสชาติแย่ <laughs> แต่เขาก็ได้โบแบบเหมือนกับเข้าร่วมงานมา1อันแล้วไม่เป็นไรค่ะ โอเค แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ งั้นเราก็กลับบ้านกันเถอะ <laughs> ให้2คนนี้กลับไปพักผ่อนนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เสาร์ต่อไปนะคะ การประกวดของฟินวิกก็คือการประกวดผลไม้ยักษ์ค่ะ เราก็ให้ฮันน่ากับไวกิ้งเข้าประกวดเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ฮันน่าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ